ครับเข้าสู่ช่วง KS Investment Academy ครับ
ครับเป็นช่วงกระดานดำต่อเนื่องมาหลายสัปดาห์แล้ว
ครับ เรื่อง
นะครับเรื่อง warrant นะครับ
Warrant Derivative Warrant
ตอนนี้ก็เป็น derivative warrant นะครับหลายคนก็บอกว่าทำไมบางคนมีคำว่า P กับคำว่า C อะไรอย่างเงี้ยมาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัว
ครับ
derivative warrant
แล้ว Derivative Warrant เนี่ยมันก็มีข้อดีนะครับว่าเวลาตลาดหุ้นขาลงเนี่ยเราทำกำไรได้
ครับ ครับผม
นะครับอย่าติดกับที่ว่าหุ้นต้องขึ้นอย่างเดียวถึงจะทำกำไรได้นะครับ
ครับผมแต่ว่ารายละเอียดของ derivative warrant เป็นอย่างไรก็ไปติดตามเทปเก่าๆของเราดูว่าคืออะไรแต่วันนี้เราจะมาสอนว่าวิธีการดูว่าเราควรจะ
ใช่ครับ
ทำกำไรกับในช่วงของขาลงอย่างไรบ้าง
ครับ
พบกันครับกระดานดำมาครับ
มากระดานดำ โอ้โห
ครับ
แรงมากอ่ะ
ครับผม
วันนี้มอเตอร์ใส่น้ำมันมา
วัน นี้ไม่เต็มครับ
Derivative Warrant
DW ผมเขียน DW ฮะ
Derivative Warrant
ฮะชื่อย่อ
ก็คือชื่อย่อคือ DW ซึ่งมันเป็นการซื้อขายอยู่ในตลาดหุ้นโดยปกติทั่วไป
DW ครับ อ่าฮะ
เราบอกไปแล้วนะ Derivative Warrant แตกต่างจาก
ฮะ ครับ
Warrant ยังไง
ฮะ
นะครับใครเป็นผู้ออกอายุขนาดไหนทำกำไรกันยังไง
ครับผม เอาเทปที่แล้วอ่ะ
เทปที่แล้วไปดูกันแต่ว่า
เอามาดูกันเลย
Derivative จริงๆแล้วเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น
ครับ ฮะ
2 อัน
โอ้ สองอันนี้ก็คือสิทธิ์ในการ
คุณต้นอยากจะเอาอะไร
ฮะเอาฝั่งง่ายก่อนสิทธิ์ในการซื้อ
เอาคอก่อนเอาฟังง่ายก่อน
เอาง่ายๆก่อนคือสิทธิ์ในการซื้อ
ที่เราอธิบายมา 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเราจะพูดถึงสิทธิ์ในการซื้อ
คือคอ
การที่บอกสิทธิ์ในการซื้อ
ฮะก็มีก็คือมันก็มีโอกาสมีความมี
ความหมายก็คือ ซื้อ
ใบเนี้ยไปซื้อหุ้น
ใบเนี้ยถ้าคุณซื้อในราคา
อะไรก็แล้วแต่ที่ตกตามที่ตกลงกัน
ที่ตกลงกันในเวลาที่ตกลงกัน
ที่กำหนดไว้ ฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นสมมติว่าผมซื้อผมมีสิทธิ์ในการที่จะซื้อหุ้น
ครับผม ครับ
ABC
ฮะ
ผมมีสิทธิ์จะซื้อหุ้นในราคาสัก10 บาทต้น
ครับผมฮะ
สมมุติว่าถ้าราคา ABC ในกระดานหุ้นขึ้นไปเป็น15
ครับ
บาท
ฮะ
ผมก็จะซื้อได้ที่10 บาทอยู่ดี
10 บาท
ถูกไหม
ถึงแม้มันจะขึ้นไปไหนก็เรื่องของคุณอ่ะ
คือเป็นเรื่องของคุณแต่
ถ้าตกก็10 บาทเหมือนกัน
ถ้าผมซื้อคอปุ๊บ
ถ้ามันเหลือ5 บาทก็ตกเหมือนกันก็10 บาทเหมือนกัน
เดี๋ยวมันก็ตกเหมือนกันใช่ผมก็ต้องซื้อที่10 บาทนะถ้ามันลง
ฮะ
A จะ A B C จะลงไปเหลือ5 บาท
5 บาท
ผมก็ต้องซื้อที่
10 บาท
10 บาทเพราะฉะนั้นอันนี้
ก็คือ 10ในการซื้อ
สิทธิ์ในการซื้อนะครับเพราะฉะนั้น
ครับผม ฮะ
ถ้าคุณซื้อคอมา
ฮะ ฮะอย่าลืมนะ
คุณต้องหวังว่าให้หุ้น
ต้องภาวนาต้องคาดการณ์ว่าหุ้นในอนาคตจะขึ้น
ต้องเหล่าเอี้ยปอห่อให้
ในอนาคตจะขึ้นในอนาคตจะขึ้นจะขึ้นเชียร์เชียร์
หุ้นขึ้น อันนี้เขาเรียกว่าสิทธิ์ในการซื้อ
ครับผม
สิทธิ์
ภาษาไทยนี่มันหน้าที่ผมคุณไม่ซื้อเขียนนะ
จริงๆผมลงให้ก็ได้นะ <laughs> เดี๋ยวผมลงให้ก็ได้นะ
ภาษาไทยหน้าที่ผม โอเคแล้วอีกอันหนึ่งที่เคยได้ยินนะ put ใช่ไหม put
เออไม่บางคนจำผิดว่า
put
put ยังไง call นี่คือซื้อ
call คือเรียกเข้ามา
เรียก เข้ามาเรียกเข้ามาคือซื้อ
put คือผลักออกไป
put คือ
ผลักออกไป
เออเนอะ
put คือสิทธิ์ในการขาย
put คือใส่ <laughs> เออ
ผมเขียนมั้ง
คุณต้นเวลาคุณต้นเขียนนะผมต้องเดินออกมาห่างๆอ่ะมันแบบ
มันสอดหล่อมาก
มันไม่ใช่หรอก <laughs> มันเสียว
เลยโกรธรัศมี
แล้วยอยาคุณต้นก็ไม่มีหมวดไม่มีอะไรหัวเฮ้อก็ไม่มี
ใช่ไหมอาจารย์สมัยมัธยมผมก็โทรมาบอกผม
ว่า
ว่า
เขาดูรายการนี้ด้วยเหรอ
ดู
ว่าจริงเหรอ
ก็บอกว่าทำไมไม่เขียนหัวบ้างอุตส่าห์สอนมาแทบตายต้องขอโทษอาจารย์จริงๆเพราะไม่มันเขียนมาอย่างนี้ตั้งแต่เด็กแล้ว
มันต้องมีหัว แต่อาจารย์ผมไม่เคยมีใครดูรายการนี้เลยเนาะ
ครับ
ไม่มีใครต่อว่าสื่อผมอธิบายดีอยู่แล้วไง
ครับผมก็ผมพูดดีอยู่แล้วก็เลยไม่ค่อยมีใครมาติ
อ่ะ อันนี้สิทธิ์ในการขายเช่นเหมือนกัน
ขาย
A B C บอกว่าไม่ใช่สิทธิ์ซื้อละคุณไปซื้อ
กับ ครับ เอาเปลี่ยนราคาให้มันต่างกันบ้างสิทธิ์ในการที่จะขายได้ราคา 15 20 20 บาท
นะถ้า กี่บาท20 บาท 20 บาท
จะได้ต่างกัน
สิทธิ์ในการขายที่ราคา
20 บาท
20 บาท
ถึงแม้ว่าราคาหุ้นขึ้นไป
เช่น
30
A B C ขึ้นไป
ราคาขึ้นไป30
3อ๋อนี่ขึ้นนะนี่ขึ้นนะ
อันนี้ขาขึ้น
ขึ้นไป 30 บาท
ฮะ
คุณก็จะขายได้แค่
20
โอ้ย เครียดเลยเอาแล้วผมซื้อทำไมอ่ะ
ก็ดันคุณซื้อ
ก็มันขึ้นผมก็ขาดทุนดิ
ก็คุณตกลงกันเรียบร้อยแล้วไงว่าจะซื้อ20จะขาย20
อ๋อสิทธิ์ในการขายไม่ว่าจะราคาหุ้นขึ้นยังไงผมก็ขายได้แค่ 20อ้าว
ใช่ใช่ใช่ ในทางกลับกันถ้าลงมาที่15 บาท
อ๋อ
ลงมาที่15 บาท
โอเคถ้าลงมาเหลือ15 บาท
ฮะ คุณก็มีสิทธิ์ในการที่จะขาย20 บาท แค่เนี้ย
อ๋อผมไม่ได้ขาย15 บาท
ไม่ได้ขาย15 บาท
ผมเอามาขายได้20เลยแต่ราคาหุ้นในกระดาน15
ฮะ
บาทเพราะนั้นผมก็จะกำไร5 บาท
คนที่ไม่เคยลงทุนใน derivative warrant อาจจะงงนิดนึงเพราะว่าฝั่งเนี้ยพอเข้าใจ ไอ้ฝั่งซื้อเนี่ยพอเข้าใจมันง่าย
เพราะว่ามันเป็นฝั่งปกติของเราไง
ฝั่งปกติคือ
ที่เราทำกับราคาหุ้นขึ้น
เราไปซื้อแต่พอฝั่งของสิทธิ์ในการขายก็ยังงงมันต้องทำตรงกันข้าม
แต่สิทธิ์ในการคือเราไปซื้อสิทธิ์นะเราไม่ได้ซื้อหุ้นนะ
ครับ ฮะ อ่าฮะ
ซื้อสิทธิ์ในการที่จะขายหุ้น ABC
ครับผม
ในราคา20 บาท
คือตกลงกันอันนี้คือราคาที่จะขายราคา20 บาท
ถ้าราคาหุ้นขึ้น
ครับ
แล้วเราก็ยังคงขายได้
20 บาทแสดงมูลค่ามันก็ไม่ตื่นเต้น
20 บาท ไม่ตื่นเต้นราคามันจะลง
ก็เหลือศูนย์เอาไว้ง่ายในอนาคต
เหลือศูนย์ไม่มีค่าแต่ถ้าราคาหุ้นลงมาเหลือ15 บาท
อ่าฮะ อ่าฮะ
เราก็จะขายได้
ครับ
20 บาท
10 บาทอ่าฮะ
ราคาหุ้น15เราขายได้20เรากำไร
ครับ
5 บาท
5 บาทอ่าฮะ
เพราะฉะนั้นไอ้ราคาของตัวพุทตัวนี้
ครับ
มันก็จะ
อ่า
ขึ้นถูกป่ะเพราะฉะนั้นสรุปตรงนี้ง่ายๆแล้วกันเนาะถ้าคุณซื้อคอ
อ่าฮะ ครับ
โอ้โหคุณต้น
อ่าฮะ
มันแบบ
รอซื้อแต่ภาษาวิชาการเขาเรียกว่า
ไปทำกระดานใหม่เลยนะมันเตี้ยเหลือเกิน
ภาษาเดี๋ยวไว้รอเราไปทีวีที่ต้อก่อน
โอ้โหมันเตี้ยมากอ้าว
ไม่รู้ได้ไปป่ะ
เฮ้ยรายการเราเรตติ้งดีนะดีด็อก
ช่วยกันเชียร์ช่วยกันเชียร์หน่อยช่วยกันเชียร์หน่อยโอเค
<laughs> รายการเราเรตติ้งดีนะ
ถ้าเขาเรียกว่า long call
ถ้าเราซื้ออ๋อ
เขาเรียก long call
คุณเขียนภาษาอังกฤษบ้าง
long call
คุณเขียนอังกฤษบ้างคุณเขียนอังกฤษบ้าง
ลองเหมือนกัน
ลองก็คือซื้อแหละ
อ่าฮะ ภาษาวิชาการเขาเรียกว่า long call สิทธิ์ในการซื้อ
ถ้าเรา long call
อ่าฮะ
ก็คือถ้าหุ้นขึ้น
คาดว่าหุ้นจะขึ้น
ใช่ใช่คุณต้นพูดถูก
ต้องคาด
ถ้าคุณจะ long call หรือซื้อ
อ่าฮะ
call
อ่าฮะ
คุณต้องคาดว่าหุ้นจะขึ้น
เดี๋ยวนี้เราไม่มีมุมกล้องแล้วเราตามสบายเลย
คาดว่าหุ้นขึ้น
<laughs> ไม่ต้องห่วงแล้ว
ไม่ช่างกล้องเขาบอกมี2คนมี3กล้องอะคิดดูกัน
เออ เออเออ
เริ่มมั่ว
คาดว่าหุ้น
คาดว่าหุ้นขึ้น
อ่าฮะ
คุณถึงได้ไปซื้อคอแต่ว่าต้องบอกนิดนึงนะจำได้ไหมเมื่อ
อ่าฮะ
2-3 เทปที่แล้วที่เราอธิบายให้ฟังอะ
อ่าฮะ
เราบอกว่า ไอ้ราคาคออะมันถูก
อ่า อ่า
ถ้าคุณซื้อหุ้น ABC เลยเนี่ยคุณซื้อ10 บาทแต่เวลาคุณมาซื้อคอเนี่ยบางทีแค่30
อ่าฮะ ครับ
ตังค์
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาไอ้นี่ขึ้นบาทหนึ่งไอ้นี่ก็ขึ้นบาทหนึ่งด้วยนะ
ครับ อ่าฮะเอาง่ายถ้าเผื่อสมมุติว่ามองว่าหุ้นจะขึ้นมองอย่างเนี้ยนะขึ้นมา15บาทแสดงมูลค่ามันก็ไม่ก็คือประมาณ5บาท
เพราะฉะนั้นได้กำไรเยอะ ไอ้นี่ขึ้นนะ ใช่
ก็15ลบ10
ใช่แต่บางทีตอนเริ่มต้นที่เราซื้อมันอยู่30
อืม อ่าฮะ
ตังค์ฮะแล้วมันอยู่จาก10ตอนที่อยู่10
อ่าฮะ
บาทอ่ะมันอยู่ 30 ตังค์
อ่าฮะ ครับ
ถ้ามันขึ้นมา15 บาทคุณได้กำไรตรงนี้
เอา
50% ถูกป่ะแต่ไอ้ตรงนี้จาก30
โอ้โหเกิน
ตังค์
ขึ้นไป5 บาท
ขึ้นมา 5 บาทเป็น5 บาท 30 โอ้โห
5 บาท 5บาท 30
เฮ้ยนี่พูดจริงนะไม่พูดเล่นจริงๆเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคุณต้น
เออ โอ้คือแต่ว่าพอซื้ออะไรผิดทุกทีแต่ว่านี่คือจริงๆถ้ามันขึ้นอย่างนี้จริงๆอ่ะ
เฮ้ย คุณจะไปพูด ใช่มันขึ้นจริงๆมันกำไรเป็นพันๆเปอร์เซ็นต์นะ
เพราะ 10 เป็น15มันคือ 50% แต่ว่าไอ้ตัวที่เราเริ่มต้นที่คุณกวีพูดถึงคือ30ตังค์มันบวกไปอีก5บาทเนี่ยโอ้โหคำนวณกันไม่ถูกเลย
ครับ เยอะมากผมถึงบอกว่าถ้าใครชอบเล่นหวยทุกเดือนอ่ะ
อ่าฮะ ครับ ครับอันนี้มันกว่า
ใช่จริงๆอันนี้มันกว่าหวยอีกแต่ว่าคนรู้น้อยผมว่ามันนะคือหวยในตลาดหุ้นแต่ว่ามัน้เป็นการซื้อโอกาส
อ่า ครับ ครับ โอ แต่มันเป็นความเสี่ยงที่อย่าลืมนะถ้าเผื่อสมมติว่ามันตรงกันข้ามไอ้เมื่อกี้ที่คุณจ่ายไป30 ตังค์
ไม่แต่คุณจ่าย 10,000ก็หาย10,000
คุณ30ตังค์เมื่อกี้ลงทุนไปเนี่ยปรากฏว่าหุ้นมันลงมันอยู่10บาทตอนนั้นนะ
ครับ
มันมาเหลือ5บาท
ไม่
มันไม่มีค่าเลย
ผม เล่นแบบนี้นะในความรู้สึกของผมนะ
ไม่มีค่า ครับ
ถ้าผมจะยอมเสียได้10,000นะ
ฮะ
ผมก็เอามาไม่ long call ก็ long put นะแล้วผม10,000เลยนะแล้วเดาว่าถ้าตลาดจะลงผมก็
อ๋อฮะ อ่า
long put นะถ้าตลาดจะขึ้นผมก็ long call นะ
อ่าฮะ
แล้ว10,000ยอมเสียเลยนะแต่ถ้าได้อ่ะโอ้โห
อ๋อ ฮะได้เยอะได้เยอะงั้นถ้าเผื่อโอเคว่าสถานการณ์ที่เราคิดว่าตลาดหุ้นมันจะผันผวนจริงๆผันผวนจริงหมายความว่าไม่ขึ้นแรงๆเราคาดว่าจะขึ้นแรงๆเนี่ยเรา
อ่ะ คุณพูดไป
long call จะดีกว่า
ดีกว่าแล้วใช้เงินอย่าไปบอกว่าคุณจะซื้อหุ้น100,000คุณก็เลยมาซื้อคอ100,000ไม่ต้องนะคุณจะซื้อหุ้น 100,000คุณซื้อแค่10,000เดียวพอ
หุ้น เอาแค่หมื่นเดียวพอ ก็พอแล้วเลเวอเรจหรือว่าเพิ่มในความเสี่ยง
เบ็ด แล้ว
10% 10 เท่า
นะครับ long put คุณต้องคาดว่า หุ้น จะลง
จะลง
เห็นไหม
อ่าฮะ
เพราะว่านั้นหมายถึงว่าอะไร
ครับ
หมายถึงว่าก็กำไรไม่หุ้นลง
หมายถึงว่าคุณคาดว่าจะลง <laughs> คาดว่าจะลง
ฮะ
นะครับก็แสดงว่าคุณมีสิทธิ์ในการขายปัจจุบันเนี่ยอย่างนี้บอกว่า20คาดว่าจะลงจริงๆ15บาทต้นทุนตอนที่คุณซื้อก็เหมือนกันถ้าแบบซื้อที่30 ตังค์
ครับ 30 ตังค์
กำไรก็5บาทเหมือนกัน
แต่คุณต้องคาดว่าหุ้นลงนะแต่ถ้าหุ้นขึ้น
คล้ายๆกัน อ่าฮะก็หายไปเหลือศูนย์
เหลือศูนย์
หายไปเหลือศูนย์
ถูก หายไปเหลือศูนย์เพราะฉะนั้น
อ่าฮะพอหมดอายุคือแบบตอนแรกอาจจะไม่หมดอาจจะไม่เหลือศูนย์นะเพราะมันมีอายุโอเคว่าณวันนี้คือ3 เดือน6 เดือนมันก็ยังลุ้นได้อะไรเงี้ย
แต่ถ้าหมดอายุ ยังลุ้นได้ระหว่างทางคุณลุ้นได้ตลอดอะแต่พอถึงเวลาใกล้หมดอายุปุ๊บหรือวันสุดท้ายของมันหมดอายุปุ๊บ
วันที่ตกลงกันปุ๊บ
ปรากฏว่าราคามันลงมาต่ำกว่า
อ่าฮะ
คุณก็ขาดทุนแต่ถ้าอันนี้ลงมาต่ำกว่า
ก็กำไรครับผมมันก็ต้องคาดการณ์
คุณจะกำไร เพราะฉะนั้น ใช่ครับ
ว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วเป็นไปอย่างที่คุณคาดหรือเปล่าแต่ในทางกลับกันถ้าในกรณีที่มี short ไหม short
อุ้ยอย่า short อย่าพูด short ไม่เอา
<laughs> เหนื่อย
short ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของโบรกเกอร์เหอะไม่
โอ้
คือผมไม่แนะนำให้นักลงทุนทำตรงกันข้าม
อ่า ฮะ อ่าฮะ
แบบไป short call short put ไปเรียนรู้เองนะฮะมันเป็นยังไงแต่ไม่แนะนำพูดจริง
ไม่แต่ว่าในถ้าแบบคุณ derivative เนี่ยคุณต้อง long ก่อน
ลองก่อน
ถึงจะ short ได้มันไม่ใช่เป็น single stock future ไม่ใช่เป็น
อ๋อ TFEX
SET 50 future
โอเค
นี่อีกตลาดหนึ่ง
เพราะฉะนั้นคุณก็เรียนรู้เรื่อง long call กับ long put นะครับแล้วก็เอ้ยคุณต้นจะพูดว่ามันมีรหัสอะไรไหมของโบรกเราเป็นรหัสอะไร
เพราะนั้น อ๋อโอเคว่าก็จะมีชื่อหุ้น
ชื่อหุ้น
พูดชื่อหุ้น A B C สมมตินะ
หุ้น ABC รหัสอะไร
แล้วมันก็จะมี A B C แล้วจะมีรหัสอยู่2ตัว
รหัส derivative
1 1 คือโบรกเกอร์หมายเลข 11เบอร์ 11แล้วก็จะมีปีเดือนบ้างเดือนเดือนแล้วก็ปี
ก็คือโบรกเกอร์เบอร์ 11 อ๋อ
แล้วก็เป็น call กับ put แล้วก็ ซีรีส์1ซีรีส์ 2
C มันจะมี C อะไรแถวๆนี้ใช่ไหมหรือไม่ก็ตัว P นะชื่อจะยาวมากอ่ะ
อ่าฮะ แล้วก็จะมีA กับ B รุ่นที่1รุ่นที่2อะไรอย่างเงี้ยเขาใช้คำว่ารุ่นอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อโอเคมันจะมีชื่อเป็นคือง่ายเดี๋ยวคุณไปศึกษาดู
แล้วก็มีเดือนเดือนที่หมดอายุเดือนกับปีที่หมดอายุ
ครับเพราะฉะนั้นพวกชื่อใน
ครับผม
derivative warrant พวกนี้
ครับ
ก็ไปดูเอาแล้วมันไปเหมือนกับหุ้นเลยฮะเวลาคุณพิมพ์ซื้อขายเนี่ยเหมือนคุณซื้อพิมพ์ซื้อขายหุ้นเลย
ถ้า C ก็คือ call P ก็คือ put แต่อย่าลืมว่าอันนี้สำคัญ
P ก็ P put ต้อง 11 ถูกต้องต้องเบอร์
ที่สุด
11 เท่านั้น นะครับเพราะว่าเราสภาพคล่องเราเหลือเฟือ
<laughs> ไม่ได้โฆษณา
ใช่ครับแต่บอกให้ฟัง
นะครับไอตัว derivative warrant ของตัวเบอร์ 11 นะครับราคาหุ้นขึ้น
อ่าฮะ
ถ้าคุณลองราคาหุ้นขึ้นนะ call จะขึ้นตาม ถ้าเปิดไปราคาลง put ก็จะขึ้นตาม
พุทธจะลงขึ้นตามอ๋อ
เป็นอย่างนั้นนะครับก็คือว่ามันจะขึ้นลงแล้วก็มีเขาเรียกว่ามี market maker
ครับ ครับ
ช่วยดูแลอยู่ด้วย
ก็ลงทุนให้เป็นแล้วกันนะครับสำหรับ
ครับผม
put กับ call ใน derivative warrant มันจะช่วยทำให้เราสามารถที่จะ leverage กำไรได้โดยที่ไม่ต้องไปกู้ยืมเงินใคร
ครับ ครับผมแล้วช่วงหน้านะครับมาดูว่าตลาดหุ้นในสัปดาห์หน้าเป็นอะไรแล้วก็การประกาศตัวเลขเศรษฐกิจมันมีอะไรบ้างสำคัญต่อหุ้นไทยยังไงนะครับแล้วก็รวมไปถึงหุ้นแนะนำสัปดาห์นี้จะเป็นอะไรพบกันช่วงหน้าครับ
นะครับ ครับ ครับ ครับผม